สวัสดีครับผมจานะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Collectors เป็นเรื่องราวของแก๊งปล้นสมบัติโบราณที่ต้องมาลุยสุสานใต้ดินที่เต็มไปด้วยกับดักและก็อันตรายแต่แผนการน่ะมันกลับซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับเมื่อคนที่พวกเขาไว้ใจที่สุดอะกลับกลายเป็นศัตรูที่แท้จริงและความลับบางอย่างก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลแล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ชายปริศนานักค้นหาวัตถุโบราณคนหนึ่งได้ช่วยชีวิตเด็กชายคังดงกูขึ้นมาจากหลุมขณะที่เขากำลังค้นหาสมบัติอยู่นะครับจนปัจจุบันดงกูได้กลายเป็นนักขโมยสมบัติจากสุสานมือฉกาจ แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีนะครับวันนี้ดงกูได้แฝงเข้ามาเป็นพระใหม่ในวัดแห่งหนึ่งเพื่อที่จะมาขโมยพระพุทธรูปในวัดแห่งนั้นและพอเขาทำสำเร็จเขาก็ได้ทิ้งห่อขนมช็อกโก้พายเอาไว้ให้ดูต่างหน้าจากนั้นนักสืบโอตำรวจสืบสวนก็ได้เข้ามาทำคดีนี้ จากนั้นดงกูก็ได้นำพระพุทธรูปที่ขโมยมานะครับไปตระเวนขายทั่วเมืองเพื่อจะเรียกความสนใจจนกระทั่งไปเข้าหูของจินซังกิวเศรษฐีเจ้าของโรงแรมสกายโฮเทลเขาได้ใช้ควังซองลูกน้องคนสนิทที่เป็นนักเลงและก็ชอบใช้กำลังในการแก้ปัญหาให้ไปตามหาพระพุทธรูปนั้นทันที แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องนิรภัยแห่งหนึ่งช่างที่สร้างห้องนี้ขึ้นมากำลังส่งมอบห้องเก็บสมบัติให้กับซังกิวมหาเศรษฐีซึ่งมันจะต้องใช้การสแกนนิ้วมือรูม่านตาและก็กุญแจเพื่อจะไขเข้าไปในห้องนิรภัยแห่งนี้ จากนั้นซังกิวก็ได้สั่งให้ยุนแซฮีเลขาสาวสวยคนสนิทข้างกายของเขาอ่ะให้ย้ายสมบัติโบราณทั้งหมดเข้ามาเก็บไว้ในห้องนิรภัยนี้แล้วก็ฝากให้เธอไปบอกควังซองให้ตามไปเก็บช่างทำห้องนิรภัยนี้ด้วยเพราะช่างเป็นคนที่ออกแบบแล้วก็รู้เรื่องห้องนิรภัยนี้เป็นอย่างดีแล้วขณะที่ช่างทำห้องนิรภัยถูกจับถ่วงลงน้ำก็มีเงาของหญิงสาวคนหนึ่งมองดูเหตุการณ์อยู่ไกลๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเธอเป็นใครกันแน่ส่วนทางด้านของดงกูหลังจากที่ควังซองได้เบาะแสการมีอยู่ของพระพุทธรูปเขาก็สั่งให้ลูกน้องมาจับตัวดงกูเอาไว้พวกเขาเจรจาเรื่องราคากันแต่ก็ตกลงกันไม่ได้นะครับจนกระทั่งดงกูต้องหนีออกมาแต่ขณะที่กำลังหนีเขาก็ได้วิ่งไปชนกับเฮเยลีแล้วก็ได้แอบสับเปลี่ยนพระพุทธรูปกันซึ่งเฮเยลีนะครับเธอก็เป็นลูกสาวของชายปริศนาที่ช่วยชีวิตของเขาไว้ในวัยเด็กนั่นเอง และพอดงกูวิ่งไปจนมุมจนถูกพวกของควังซองจับได้แต่ทว่าพระพุทธรูปนั้นก็เป็นเพียงของกิ๊กก๊อกที่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเพราะว่ามันน่ะโดนสับเปลี่ยนไปแล้วจากนั้นไม่นานนักสืบโอก็เดินผ่านมาพอดีทำให้ดงกูรอดจากเงื้อมือของควังซองไปได้และเขาก็ได้ฝากนามบัตรให้ควังซองไว้ด้วยก่อนที่จะจากไป แล้วต่อมาควังซองก็ได้ติดต่อซื้อขายพระพุทธรูปกับดงกูอีกครั้งนะครับโดยมีคุณหวังเป็นผู้ซื้อในครั้งนี้แล้วก็มีแซฮีเลขาสาวสวยของซองกิลเป็นผู้มาตรวจสอบและพอเธอเห็นว่าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นของที่ซังกิลเจ้านายของเธอกำลังตามหาอยู่เธอก็เลยแกล้งบอกกับคุณหวังไปว่าพระพุทธรูปเนี่ยเป็นของปลอมแต่ว่าพอคุณหวังไปแล้วนะครับเธอก็ได้ขอซื้อเก็บเอาไว้เองแล้วก็จะนำไปให้ซังกิลต่อไป แล้วพอถึงวันที่ต้องส่งมอบพระพุทธรูปกันทั้งสองคนก็ได้นัดกันที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเพราะว่าแซเฮียต้องมาบรรยายประวัติของวัตถุโบราณที่ชื่อโอกุระคอลเลกชันที่นี่ซึ่งวัตถุโบราณอันนี้ถูกปล้นไปจากสุสานระหว่างการยึดครองของญี่ปุ่นและมันก็ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์โตเกียวแม้ว่าทางเกาหลีจะร้องขอคืนอย่างเป็นทางการแต่ทางญี่ปุ่นก็ปฏิเสธทุกครั้งที่มีการร้องขอไป แล้วพอการบรรยายจบลงแซฮีก็พาดงกูไปที่คาสิโนนะครับเพื่อแลกพระพุทธรูปกับชิปเงินเดิมพันสองแสนดอลลาร์และพอได้เงินมาดงกูก็ใช้มันเล่นเดิมพันหมดในครั้งเดียวจากนั้นแซฮีก็ได้เสนองานให้กับเขานั่นก็คือการเข้าไปปล้นภาพวาดในสุสานแห่งหนึ่งและเธอก็ให้รถสปอร์ตอีกคันเป็นของขวัญด้วยสำหรับการรับงานปล้นในครั้งนี้แต่ว่าดงกูก็ไม่ได้สนใจมันเลย และภาพก็ตัดมาที่ด็อกเตอร์โจผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณวัตถุแต่ว่าวันนี้เขากำลังตั้งแผงลอยหลอกขายสินค้าโบราณให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีนดงกูกับเฮลีก็เลยมาทาบทามเขานะครับให้มาร่วมขบวนการปล้นครั้งนี้ด้วยทั้งสองคนได้โชว์ภาพภาพหนึ่งให้ดรโจนดูเพื่อจะขอคำแนะนำจากเขาและนั่นก็คือรูปภาพที่พวกเขาจะต้องเข้าไปปล้นจากสุสานมาจนสุดท้ายดรโจนก็ตกลงที่จะเข้าร่วมขบวนการด้วยหลังจากที่เห็นค่าจ้างที่สูงลิ่วแล้วหลังจากนั้นทั้งแก๊งก็มาฟังคำบรรยายของดรโจนนะครับเรื่องที่พวกเขาจะต้องไปขโมยภาพจากสุสานซึ่งสุสานเนี่ยเป็นสุสานหินที่อยู่ใกล้ๆเกาหลีเหนือพวกเขาก็เลยต้องแบ่งหน้าที่กันโดยให้เฮเยลีจัดการเรื่องเอกสารการเดินทางแล้วก็ประสานงานกับด่านศุลกากรส่วนดงกูจะเป็นคนเข้าไปในสุสานส่วนดรโจนก็มีหน้าที่เคลื่อนย้ายรูปภาพออกจากสุสานพอเข้าใจกันทุกอย่างแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปเตรียมตัว แล้วผ่านไปไม่กี่วันทุกอย่างก็พร้อมแล้วทั้งแก๊งก็เลยนั่งเครื่องบินมาที่ประเทศจีนแล้วก็เดินทางต่อไปยังสุสานจากนั้นก็เริ่มลงมือขุดสุสานทันทีจนมาเจอกับภาพวาดในสุสานจนได้ดรโจนก็ทำการตัดหินเพื่อเอาภาพวาดออกจากผนังทีละบล็อกจนกระทั่งเก็บภาพวาดจนหมดแต่ทว่านะครับล่ามคนที่แซฮีแนะนำให้ก็ได้มาหักหลังพวกเขาเขาชักปืนออกมาขู่แล้วก็จะเอาภาพวาดไปเองแต่ดงกูกับดรโจนก็ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นพวกชาวแก๊งก็รู้งานนะครับทำเป็นแกล้งทะเลาะกันเพื่อเบนความสนใจของล่ามคนนั้นทำให้ดงกูหาจังหวะจัดการกับล่ามจนปืนได้หลุดมือไป แล้วล่ามก็โดนสหบาทาจนน่วมไปเลย และพอกลับมาถึงเกาหลี ดงกูก็ได้นัดเจอกับแซฮี ควังซอน และก็ซังกิวเจ้านายของพวกเขานะครับ และทันทีที่ดงกูได้สัมผัสมือกับซังกิว เขาก็จำรอยแผลเป็นบนมือนั้นได้ และภาพก็ได้ตัดย้อนไปในอดีต ว่าตอนนั้นเขายังเป็นเด็ก เขาก็เคยเห็นรอยแผลเป็นแบบนี้ ตอนที่พ่อของเขามาถูกจับเป็นตัวประกัน และเขาก็ถูกใช้ให้มุดเข้าไปในช่องเล็กๆ เพื่อไปเอาแจกันโบราณออกมา แต่เขากับพ่อก็ถูกคนกลุ่มนั้นกลบดินฝังไว้ทั้งเป็น แต่โชคดีที่ดงกูถูกช่วยเหลือออกมาได้จากชายปริศนา แล้วที่ปัจจุบันนะครับ ดงกูก็ยิ้มอย่างดีใจแล้วก็มีเลสในแฝงอยู่ ก่อนจะกล่าวคำยินดีที่ได้เจอกับซังกิวอีกครั้ง แล้วแผนการเอาคืนก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งนั่นก็คือทำให้วันต่อมานะครับ ดงกูได้นำเสนอแผนการปล้นสุสานซองลึง ให้กับแซฮีและก็ซองกิวฟัง เกี่ยวกับดาบหลวงเล่มหนึ่งที่พวกเขาจะเข้าไปปล้น แต่ทว่าซองกิวก็รู้ดีนะครับ ว่าดาบหลวงเล่มนั้นถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว แต่ดงกูรู้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วดาบหลวงมีสองเล่ม เล่มหนึ่งเป็นของกษัตริย์แทโจ แม้ว่าตามตำนานจะบอกว่าดาบอีกเล่มหนึ่งได้แตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว แต่ดงกูก็ได้โชว์หลักฐานสำคัญซึ่งก็คือพระราชโองการ ที่เป็นข้อพิสูจน์ว่าดาบหลวงอีกเล่มหนึ่งยังมีอยู่จริง ซังกิวก็เลยเรียกผู้เชี่ยวชาญให้มาตรวจสอบพระราชโองการนั้น และผู้เชี่ยวชาญก็ยืนยันว่าพระราชโองการเป็นของจริง แล้วซังกิวก็ได้พาดงกูไปดูทรัพย์สมบัติที่ห้องนิรภัยของเขา ว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้ครอบครองดาบหลวงเล่มนั้น และพอไปถึงหน้าห้องนิรภัย ซังกิวก็ได้สแกนลายนิ้วมือ รูม่านตา แล้วก็ใช้กุญแจเปิดห้องนิรภัย ซึ่งภายในห้องก็มีทรัพย์สมบัติโบราณมากมาย และของพวกนี้ก็จะถูกสะสมเอาไว้เพื่อรอจนกว่าจะหมดอายุความ ซังกิวถึงจะนำออกมาขาย แล้วดงกูก็เหลือบไปเห็นแจกันกระเบื้องที่เขาเคยส่งมอบให้กับคนร้ายที่ฝังร่างเขาทั้งเป็นในวัยเด็ก พอเขาถามถึงที่มาของแจกัน ซังกิวก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา จากนั้นทั้งสองคนก็ตกลงราคาดาบหลวงกัน และซังกิวก็พร้อมที่จะสนับสนุนอุปกรณ์และก็ทุกอย่างให้กับดงกูสำหรับการปล้นสุสานในครั้งนี้ด้วย แล้วต่อมาดงกูกับแซฮีนะครับ ก็ได้มาปาร์ตี้กันที่ห้องของแซฮี และด้วยเสียงเพลงและก็บรรยากาศพาไป ทั้งสองคนก็เลยมองตากัน แล้วก็เผลอตัวจูบกันจนได้ แล้ววันต่อมาทั้งแก๊งก็ออกตามหายอดนักขุดเพื่อเข้าร่วมทีมปล้นด้วย จนไปได้ตัวซับดาลี ผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดและก็การขุดสุสาน พอรวมทีมกันครบแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้วางแผนหารือกันเกี่ยวกับการขุดสุสาน โดยมีดาลีคอยให้คำแนะนำ และแผนการขุดก็อาจจะสร้างเสียงดังรบกวนจนตกเป็นที่ต้องสงสัย ทำให้ดงกูนะครับ ต้องใช้ควังซอนให้มาช่วยเคลียร์พื้นที่แถวนั้นให้ ควังซอนก็เลยใช้กำลังและก็อำนาจเงิน เพื่อไล่คนที่ประกอบการธุรกิจแถวๆนั้นออกไป และแก๊งของดงกูก็ได้ไปเช่าห้องพักที่อยู่ใต้ดินใกล้ๆกับสุสานด้วย แล้วต่อมาก่อนที่ทางการจะเปิดสุสานในอีก สามสิบ วัน พวกเขาก็วางแผนกันที่จะขุดอุโมงค์ใต้ดินไปยังสุสาน โดยจะขุดเข้าไปยังท่อระบายน้ำ แล้วก็เชื่อมเข้าไปยังสุสาน แล้วกว่าจะถึงวันที่เปิดสุสาน พวกเขาจะต้องขุดให้ได้วันละเจ็ดเมตร เพื่อที่จะได้ไปถึงก่อนวันที่ทางการจะมาเปิดสุสานนั่นเอง แล้วพวกเขาก็เริ่มขุดในเวลากลางคืน ในคาราโอเกะที่ติดกับร้านกาแฟนะครับ ที่ให้ควังซองไปซื้อร้านพวกนี้มาเก็บไว้แล้ว พร้อมกับปิดประกาศปิดปรับปรุงร้าน แล้วก็ยังต้องเปิดเสียงเพลงจากร้านคาราโอเกะให้ดังตลอดเวลา เพื่อปกปิดเสียงของเครื่องเจาะด้วย และดินที่ได้จากการขุดอุโมงค์ก็จะถูกส่งออกไปยังร้านกาแฟที่อยู่ข้างๆ เพื่อให้ดูคล้ายกับว่าเป็นการซ่อมแซมตามปกติ ทางด้านนักสืบโอนะครับ จู่ๆเขาก็อยากมาใช้บริการคาราโอเกะ พวกการที่อยู่ด้านหน้าก็พยายามห้ามไม่ให้เข้ามานะครับ แต่ก็ไม่อาจจะขวางความดื้อรั้นของนักสืบโอได้ จนควังซองต้องออกมาต้อนรับเขาด้วยตัวเอง แต่นักสืบโอก็เดินไปทั่วคาราโอเกะ จนไปเจอกับเศษทรายที่ตกเกลื่อนอยู่เต็มพื้น ควังซองก็เลยแก้ตัวไปว่ามีลูกค้าที่เพิ่งไปปีนเขามาใช้บริการนั่นเอง และพอเขาเข้ามาในห้องที่ใช้ขุดอุโมงค์ ทีมงานของดงกูก็ไหวตัวทันนะครับ พวกเขาได้ออกจากอุโมงค์มาร้องคาราโอเกะกันด้วยความสนุกสนาน จนนักสืบโอหมดความสงสัยแล้วก็ออกจากห้องไป และพอนักสืบโอออกไปแล้ว อุปสรรคใหม่ก็ถาโถมเข้ามานะครับ ว่าพบชั้นหินดานที่ขวางทางอยู่ หินดานเป็นอุปสรรคในการขุดต่อ เพราะมันจะทำให้งานล่าช้าออกไปอีก และวิธีเดียวที่จะทำงานได้เร็วก็คือการระเบิดหินดานพวกนั้น แต่ว่ามันก็เสี่ยงมาก และถ้าจะเปลี่ยนเส้นทาง มันก็อาจจะขุดเสร็จไม่ทันเวลา จนสุดท้ายนะครับ พวกเขาก็เลือกที่จะใช้วิธีการระเบิด โดยดงกัวตั้งใจจะให้มันระเบิด พร้อมกันทั้งด้านบนและด้านล่าง เพื่อไม่ให้ด้านล่างกลายเป็นจุดสนใจ แล้ววันต่อมาแผนการระเบิดหินดานก็เริ่มขึ้นนะครับ พวกเขาเอารถแก๊สคันหนึ่งมาจอดไว้ที่ริมทาง แต่ว่าพอดาเลียกดระเบิด ถ่านรีโมทมันก็ได้หมดลงนะครับ ส่วนดงกูที่เฝ้าดูเส้นทางด้านบน เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเดินเข้ามาใกล้รถแก๊ส แต่จู่ๆก็มีสุนัขตัวหนึ่งเดินหลงทางเข้าไปใกล้ๆรถแก๊ส ทำให้ดงกูต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยอุ้มน้องหมาออกมาก่อน แล้วมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ดาเลียเปลี่ยนถ่านรีโมทเสร็จพอดี และเขาก็ได้กดระเบิด โชคดีที่ดงกูสามารถช่วยสุนัขแล้วก็หนีออกมาได้ทัน และพอเหตุระเบิดผ่านไป นักสืบโอก็เข้ามาดูที่จุดเกิดเหตุ พอไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าดงกูได้อุ้มน้องหมาวิ่งออกมา ก่อนที่รถแก๊สจะระเบิด คล้ายกับว่าดงกูรู้อยู่แล้วว่ารถแก๊สมันจะระเบิดตอนไหน ส่วนทางด้านของดงกู พอเขากลับมาที่คาราโอเกะ เขาก็ถูกควังซองทำลายแล้วก็พาตัวไปหาซังกิว เพราะควังซองแอบถ่ายภาพ ระหว่างที่ดงกูคุยกับนักสืบโอได้ ทำให้ซังกิวคิดว่าดงกูอาจจะเป็นสายลับของพวกตำรวจก็ได้ เขาก็เลยจะฆ่าปิดปากดงกูนะครับ โดยจะคลุมหัวแล้วก็โยนทิ้งน้ำลงไป แบบที่ควังซองเคยทำเป็นประจำ แต่ดงกูก็โบยความผิดไปที่ควังซองแทน โดยให้เหตุผลว่านักสืบโอเข้ามาคุยกับเขาเพื่อจะแกะรอยพระพุทธรูปที่หายไป นักสืบโออ่ะไม่ได้จะมาตามจับโจรอย่างเขาแต่ต้องการจะตามหาปลายทางที่พระพุทธรูปนั้นถูกส่งไปและดงกูก็มีหลักฐานเป็นเสียงสนทนาที่ถูกบันทึกเอาไว้ระหว่างนักสืบโอกับควังซองเหมือนกันแม้ว่าควังซองจะพยายามแก้ตัวนะครับว่าตัวเองอ่ะถูกดงกูพูดใส่ร้ายแต่ซาฮีก็ได้พูดสมทบเข้าข้างดงกูนั่นก็เลยทำให้หลักฐานบันทึกเสียงสนทนาและคำพูดของดงกูมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจนซังกิวได้เอาไม้เบสบอลฟาดไปที่ควังซองทันทีท่ามกลางลูกน้องที่ยืนรายล้อมอยู่แล้วซังกิวก็ได้ให้โอกาสควังซองแก้ตัวนะครับโดยให้เขาออกไปเอาดาบหลวงมาให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ จากนั้นควังซองก็เลยมายื่นข้อเสนอใหม่ให้กับดงกูเพื่อที่จะได้หาทางรอดจากเงื้อมือของซังกิวโดยที่เขาอาจจะให้เงินกับดงกูสองเท่าจากเงินที่ได้จากซังกิวขอแค่ให้เอาดาบหลวงมาให้เขาก็พอเพราะเขาเชื่อว่าในวันที่ดงกิวเอาดาบออกมาจากสุสานได้ซังกิวก็จะสั่งฆ่าดงกูแล้วก็ทุกคนในทีมอย่างแน่นอนไม่มีใครหนีรอดออกไปได้แต่ถ้าดงกูเอาดาบหลวงมาให้กับเขาเขาจะช่วยพาทุกคนให้หนีรอดไปได้แล้วก็ไปจัดการกับซังกิวเจ้านายของเขาที่เขาแค้นมานานอยู่แล้วด้วย แล้วพอเวลาผ่านไปการขุดอุโมงค์ใต้ดินก็ไปเชื่อมกับอุโมงค์ท่อระบายน้ำจนได้นะครับพอเข้ามาในท่อระบายน้ำพวกเขาก็มาเจอกับปัญหาใหม่เพราะที่ด้านนอกมียามลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลาทำให้มีปัญหาในการเจาะเข้าไปดงกูก็เลยเสนอแผนสำรองแต่แผนนี้มันต้องพึ่งพาสภาพอากาศด้วยพวกเขาก็เลยต้องสวดมนต์อ้อนวอนขอให้ฝนตกเพื่อที่แผนการจะได้ดำเนินต่อไปได้ ทางด้านของซังกิลนะครับขณะที่เขากำลังนอนนวดอยู่แซฮีก็ได้แอบเข้ามานวดให้เขาก่อนที่เธอจะแอบเอามือถือมาถ่ายภาพกุญแจที่ใช้เปิดห้องนิรภัยแล้วก็ส่งให้กับทีมงานของเธอเพื่อทำการปั๊มลูกกุญแจขึ้นมาใหม่ ส่วนดงกูเขาก็เหลือเวลาแค่สามวันก่อนที่ทางการจะมาเปิดสุสานแล้ววันนี้ฝนก็ตกหนักตามคำพยากรณ์นะครับพวกเขาก็เลยใช้ช่วงเวลาที่ฝนตกหนักฟ้าร้องคำรามเสียงดังทุบผนังท่อระบายน้ำเพื่อสร้างทางเชื่อมต่อไปยังสุสาน และระหว่างนั้นแซฮีก็ได้ไปหาช่างที่เคยทำห้องนิรภัยเขายังไม่ตายนะครับและคนที่ช่วยเหลือเขาไว้ก็คือแซฮีเธอคือหญิงสาวที่มองดูเหตุการณ์อยู่ไกลๆคนนั้นและเธอก็ได้วางแผนนี้มานานแล้วด้วยเหมือนกันซึ่งในวันนั้นหลังจากที่ช่างทำกุญแจถูกจับโยนถ่วงลงน้ำแล้วเธอก็ช่วยชีวิตเขาขึ้นมาแล้วก็ให้เขามาอยู่ในที่ปลอดภัยแห่งนี้และที่เธอมาในวันนี้ก็เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับลายนิ้วมือและรูม่านตาของซังกิลที่เธอจะใช้เปิดห้องนิรภัยนั่นเอง และพอเวลาเหลืออีกหนึ่งวันก่อนจะเปิดสุสานทีมงานของดงกูก็ขุดมาจนถึงชั้นของปูนขาวระหว่างนั้นนักสืบโอก็มาเดินสำรวจรอบๆสุสานนะครับเขาตั้งหงิดใจอยู่อย่างหนึ่งว่าอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นกับสุสานก็ได้เพราะจากเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวันก่อนรวมไปถึงเรื่องแปลกๆในคาราโอเกะซึ่งทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับสุสานแต่นักสืบโอก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่ชัด แล้ววันสำคัญก็มาถึงนะครับ ทีมงานของดงกูได้ทำลายชั้นปูนขาวได้แล้ว แล้วก็เจาะผนังเข้าไปในสุสานได้แล้วเหมือนกัน ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก และการทำงานก็มีการถ่ายทอดสดด้วย โดยที่ซังกิวได้ไปนั่งดูเหตุการณ์อยู่ในห้องคาราโอเกะไปพร้อมๆกับดงกูที่อยู่ในสุสาน สักพักดงกูก็ได้สอดกล้องเข้าไปสำรวจภายในโลงศพนะครับ จนไปเจอกับดาบหลวงตามที่ราชโองการบอกเอาไว้ พอซังกิวเห็นว่าดาบหลวงมีอยู่จริง เขาก็สั่งควังซองทันที ว่าพอทีมสำรวจเอาดาบออกมาได้ ก็ให้ควังซองฆ่าทุกคนให้หมด แต่ทว่าความจริงแล้ว ควังซองได้แอบติดต่อแก๊งมาเฟียแก๊งหนึ่งเอาไว้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ได้วางแผนซ้อนเอาไว้แล้วด้วย ซึ่งเขาก็ตั้งใจจะฆ่าทุกคน รวมไปถึงซังกิวด้วยอยู่แล้ว ทันทีที่ดาบหลวงถูกนำออกมา แล้วจากนั้นควังซองก็ทำทีไปเร่งดงกูที่หน้างานนะครับ เขาจับด็อกเตอร์โจนเป็นตัวประกันเพื่อขู่ให้ดงกูทำการระเบิดแทนการขุดเจาะ งานมันจะได้เสร็จไวๆ แต่ดงกูก็ขัดขืนและก็เกิดการต่อสู้กัน จนทำให้แผนการของทั้งซังกิวและควังซองพังลงไป ขณะที่ซาฮี เธอก็ได้แอบสลับโทรศัพท์ของซังกิวในห้องคาราโอเกะ แล้วเธอก็รีบเดินออกมา และที่ในอุโมงค์นะครับ พอดงกูกับด็อกเตอร์โจนจัดการควังซองไปแล้ว พวกเขาก็หนีออกมาได้ก่อนที่อุโมงค์จะถล่มลงมาเพราะแรงระเบิด แต่พอมาถึงทางออก ซังกิวก็มาดักรอพวกเขาเอาไว้อยู่แล้ว แต่ดงกูก็มีแผนสำรองนะครับ เขาได้สร้างความวุ่นวายภายในเมือง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกตำรวจไปที่นั่น พวกเขาจะได้เข้าไปในสุสานได้โดยสะดวก และเวลาต่อมาหลังจากทีมสำรวจเข้ามาในสุสานได้แล้ว ด้วยอุปกรณ์ที่ถูกเตรียมเอาไว้อย่างเพียบพร้อม พวกเขาก็ลงมือขุดต่อทันที ทางด้านของแซฮีนะครับ เธอก็ได้ใช้ลายนิ้วมือข้อมูลรูม่านตาและกุญแจที่ปั๊มมาเปิดเข้าไปในห้องนิรภัย ซึ่งตอนนั้นซังกิวก็ยังอยู่กับดงกู แต่พอเธอเข้าไปในห้องนิรภัย สมบัติทั้งหมดมันได้หายไปหมดแล้ว และมันก็เป็นฝีมือของดงกูนั่นเอง แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ดงกูนะครับ ทันทีที่เขาดึงโลงศพออกมาได้ เขาก็บอกให้ซังกิวลงมาเปิดฝาโลงด้วยตัวเอง เพราะว่ามันเป็นนาทีแห่งประวัติศาสตร์ แต่ว่าพอเปิดฝาโลงออกภายในนั้นก็ไม่มีดาบหลวง ซึ่งก่อนหน้านี้เขายังเห็นว่ามีดาบอยู่จริง ตอนที่ดงกูได้ถ่ายทอดสดให้เขาดู แล้วทั้งหมดนี้นะครับ มันก็เป็นแผนการของดงกู เขาตั้งใจล่อให้ซังกิวลงมาในหลุมนี้ แล้วก็ได้เฉลยเรื่องราวในวัยเด็ก ที่เขาว่าเคยถูกซงกิวฝังทั้งเป็น แล้ววันนี้เด็กคนนั้นก็จะมาเอาคืน แล้วดงกูก็บอกให้พรรคพวกอ่ะกลบดิน ฝังร่างของซังกิวทั้งเป็น โดยที่จะไม่ลืมทิ้งห่อขนมช็อกโก้พายเอาไว้ให้เขาดูต่างหน้าด้วย แล้ววันต่อมาสมบัติทั้งหมดที่ดงกูขโมยมาจากห้องนิรภัย ก็ถูกส่งมาที่ศูนย์บริหารมรดกทางวัฒนธรรม โดยระบุชื่อผู้ส่งมอบก็คือแซฮี ซึ่งความจริงแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นแผนที่ดงกูคิดไว้แล้วตั้งแต่ต้น เริ่มตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาตรวจสอบราชโองการก็เป็นนักแสดงของเขา รวมไปถึงแผนการเข้าไปยังห้องนิรภัย เพื่อซ่อนโดรนเอาไว้ก่อน จนกระทั่งทุกอย่างพร้อม พวกเขาก็เริ่มขุดตั้งแต่คาราโอเกะฝั่งตรงกันข้ามสุสาน พอขุดมาได้กลางทาง พวกเขาก็แยกการขุดเป็นสองเส้นทางนะครับ เส้นทางแรกก็จากภายในอุโมงค์ตรงไปยังห้องนิรภัยของซังกิล ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็จากในอุโมงค์ตรงไปยังสุสาน ซึ่งทางไปยังสุสาน ดงกูกับดรโจเนี่ยจะเป็นคนขุดเอง ส่วนทางไปห้องนิรภัย ก็ให้ดาลีและพ่อของไฮเยลีเป็นคนขุด และแผนการนี้ก็ยังมีนักสืบโอเข้ามาช่วยดึงความสนใจจากยามที่เฝ้าสุสานให้ด้วย จากนั้นไฮเยลีก็แอบเข้าไปยังโรงแรมของซังกิล เธอเอาโดรนที่ดงกูซ่อนเอาไว้ในไหแล้วบังคับโดรนให้ไปปลดล็อกสัญญาณการขโมยในห้องนิรภัย จนทำให้พวกเขาขุดเข้ามาในห้องนิรภัยได้ แล้วก็นำทุกอย่างกลับออกมาสู่โลกภายนอก รวมถึงเงินสดของซังกิลในห้องนิรภัยด้วย และพอถึงเวลาที่ทางการได้เปิดสุสานนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอร่างของซังกิลในโลงศพ ก่อนจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลในสภาพที่ล่อแร่ ซึ่งตอนนั้นแซฮีก็ได้ออกทีวี หลังจากที่วัตถุโบราณถูกส่งคืนในชื่อของเธอ และพอการสัมภาษณ์จบลง ดงกูก็ได้ติดต่อกับแซฮีเพื่อเชิญเธอมาร่วมทีมด้วย และพวกเขาก็จะเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อขโมยของที่ถูกขโมยไปกลับคืนมาจากญี่ปุ่น ซึ่งก็คือโอกุระคอลเลกชันนั่นเอง แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วข้อคิดที่ได้จากหนังนะครับ ห้องนิรภัยจะปลอดภัยจากโจร แต่จะไม่ปลอดภัยจากผู้สร้างมันขึ้นมา แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ